สวัสดีครับวันนี้ช่างเด่นจัดให้นะครับ ตู้แอร์ subaru subaru XV นะครับผม ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะต้องรื้อคอนโซลนะครับ ปี 2018 ต้องรื้อนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ต้องรื้อนะครับ สมาชิกท่านใดก็คือจะมีถอดปลั๊กด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ rack พวงมาลัย ไม่ใช่ rack ครับยอยที่ต่อเพื่อจะดึงคอนโซลออกมาได้นะ ตัวนี้ subaru XV ลูกค้าท่านใดที่แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นแอร์มีปัญหานะครับ ตู้แอร์รั่วนะครับปรึกษาทีมงานช่างเด่นได้ subaru XV นะครับตัวนี้ ในเป็นแบบนี้เลยนะครับ subaru XV แอร์ไม่เย็น ติดต่อทีมงานช่างเด่นได้ ข้างนอกก็รื้อแค่นี้นะครับ ชุด control วาล์วแล้วก็ท่อฮีตเตอร์ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามช่างเด่น โปรดกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติ่งกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ